ที่หน้าสี่สิบสี่ พร้อมนะ เวลาอ่านโจทย์เรียน ถามว่าทำไมต้องสอนอ่านเดี๋ยวเวลาเผื่อข้อสอบ โอเน็ตมันออกเพราะมันมีมันเคย มันอ่านสองเศษสามส่วนสี่บวกหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหก ดูนะเป็นการบวก จำนวนคละ นักเรียนดูวิธีคิดครั้งแรก ถ้า ให้ทำแบบฝึกหัดเลยอย่างในหน้าสี่สิบสี่ที่ครูบอกเมื่อกี้เนี้ย นักเรียนก็ไม่ต้องมาเขียนภาษาไทยแต่ตอนนี้ครูสอนนักเรียนครูก็เลยใช้วิธีคิดข้อหนึ่งเนี่ยพอนักเรียนเห็นโจทย์ปุ๊บ วิธีแรก ให้เอาจำนวนเต็ม มาบวกกันจำนวนเต็มข้อนี้คือเลขอะไร สองบวกกับหนึ่งเขาเรียกจำนวนเต็ม เสร็จแล้วก็มีเครื่องหมายระหว่างทาง ดูนะนักเรียนเครื่องหมายที่อยู่ระหว่างกลางคือเครื่องหมายบวก นักเรียนผลบวกกับผลลบ มีวิธีคิดที่เหมือนกันต่างกันที่เครื่องหมายเท่านั้น ตอนนี้ครูยกตัวอย่างผลบวกมาให้ พอนักเรียนดูจำนวนเต็มปุ๊บนักเรียนก็เอาเศษที่เราดึงจำนวนเต็มออกมาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอย่างที่ครูกำลังชี้อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย พอเข้าวิธีการเศษอย่างเงี้ยเราเรียกเรื่องของการปรับเปลี่ยนโจทย์ พอครั้งต่อไปปุ๊บนักเรียนต้องเอา เลข สองบวกหนึ่งเนี่ยนักเรียนก็บวกเป็นสามไปเป็นจำนวนเต็มทีนี้นักเรียนต้องมาพิจารณา ส่วน คือสี่กับหก นักเรียนก็เขียนว่าหาคอรนอของสี่และหก เอาสี่และหกไปหาคอรนอต้องบอกไหมว่าหายังไง ช่วยตอบหน่อยนะ สี่กับหก ไปหาคอรนอได้สิบสองตอนนี้ครูคิดให้แล้ว เดี๋ยวนักเรียนต้องมีกระดาษทดไว้ข้างๆนักเรียนนะ พอหาคอรนอได้ปุ๊บ มันก็ไปข้อที่สอง เห็นไหม เราได้ข้อที่สองมาแล้ว คือตัวนี้ นักเรียนเอาส่วน เศษส่วนตัวนี้มา โดยดูที่ส่วนก็คือเลขสี่ตัวแรกเศษสามส่วนสี่ส่วนคือสี่ทำไงให้สี่กลายเป็นสิบสองนักเรียนก็เอาคูณด้วยสาม คูณสามก็ต้องคูณข้างบนด้วย เสร็จแล้วมาดูที่เศษหนึ่งส่วนหก ทำหกให้กลายเป็นสิบสองก็คูณสองคูณทั้งเศษและส่วน ดูนะนี่คือข้อที่ครูเขียนว่าสังเกตเศษส่วนถ้าส่วนไม่เท่ากันให้ทำส่วนให้เท่ากันคือตรงนี้ พอต่อมาข้อสาม พอนักเรียนได้ปุ๊บ เห็นไหมคะ สามจำนวนเต็มดึงมาตลอดจะทิ้ง เห็นไหมเราได้แล้วนะ สามคูณสามได้เก้าสี่คูณสามได้สิบสองเศษส่วนก็คือเศษเก้าส่วนสิบสองเปลี่ยนจากเศษสามส่วนสี่เป็นเศษเก้าส่วนสิบสองเสร็จแล้วหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหก ออกมากลับไปคูณสองก็คือเศษสองส่วนสิบสองเห็นไหมเปลี่ยนละจากเศษหนึ่งส่วนหกเป็น เอ่อเศษสองส่วนสิบสองเสร็จแล้วนักเรียนก็บวกกัน เอาเศษบวกเศษ ได้สิบเอ็ดส่วนสิบสอง เราก็มาพิจารณาอีกเรียนดูให้ดีนะ ตรงเนี้ยถ้าเรียนเศษส่วนไปแล้วถ้าจำได้ ให้พิจารณาคำตอบสุดท้ายก่อนนะ ก่อนที่จะเป็นสำเร็จรูปตอนนี้ โอ้ย ผลปรากฏว่าพอมองแล้วมันต่ำแล้ว พอต่ำแล้วก็ตอบแต่ครูเขียนเครื่องหมายเห็นไหม
ทำให้เป็นเศษส่วนหนึ่งค่ะ
เรียนเห็นไหมครูใส่สีแดงลายมือครูเนี่ย ว่าถ้ามองแล้วคือข้ออื่นนะ ครูครูอธิบายเผื่อข้ออื่นไว้ถ้าทำแล้ว มันต่ำ แล้วก็ตอบอย่างข้อนี้ถ้าไม่ต่ำนักเรียนต้องไปหาตัวมาหารทำให้เศษส่วนตัวเนี้ยมันต่ำลงไปอีก ไม่งั้นนักเรียนข้อนี้จะได้คำตอบที่ไม่ถูกต้อง นี่คือวิธีที่หนึ่ง จำนวนเต็มมาบวกกันเศษที่เหลือก็บวกกันพอบวกกันเสร็จนักเรียนดูที่ส่วนมันไม่ได้เท่ากันก็ทำส่วนให้เท่ากันโดยการหาคอรนอ แต่ถ้าเป็นเด็กเราจะไม่ค่อยพูดคำว่าหาคอรนอเราจะพูดว่า ทำส่วนให้มันเท่ากันโดยนักเรียน เดี๋ยวมันมีอีกแบบหนึ่งแต่ตอนเนี้ย ไปดูตัวที่สอง เห็นไหมโจทย์เหมือนกันปุ๊บ เอาจำนวนเต็มบวกด้วยส่วน โทษนักเรียนเอาจำนวนเต็มคูณส่วน แล้วบวกเศษเห็นไหมออกมาเป็นสี่สองแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดเห็นไหมเป็นเศษสิบเอ็ดส่วนสี่เราเปลี่ยนโจทย์ละ เห็นไหมตอนนี้ครูครูมีให้นักเรียนดูนะเดี๋ยวคนได้ไม่ได้เดี๋ยวจะรู้กันที่แบบฝึกหัดเสร็จแล้วเอาหนึ่งคูณหก ได้หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเศษเจ็ดส่วนหกเราเปลี่ยนแล้วนะเราเปลี่ยนโจทย์จากจำนวนค่าให้เป็นเศษเกินเห็นไหมคุณครูเขียนไว้เนี่ย เสร็จแล้วพอข้อสองเอ่อข้อต่อไปนักเรียนก็หาคอรนอเอาสี่กับหก ไปหาคอรนอก็ได้สิบสอง มันไม่ได้ต่างกันเลยเพียงแต่ต่างกันตรงขั้นนี้เห็นไหม เสร็จแล้ว พอหาคอรนอได้สิบสองแล้วปุ๊บ ก็เอาเศษสิบเอ็ดส่วนสี่ ดูที่สี่เปลี่ยนสี่ให้เป็นสิบสองที่เราหามาก็คือคูณด้วยสามก็คูณทั้งเศษและส่วนเห็นไหมหกคูณสองเป็นสิบสองก็คูณทั้งเศษและส่วน เศษสิบเอ็ด ส่วนสี่คูณสาม ทั้งข้างบนและข้างล่างก็ออกมาเป็นสามสิบสามส่วนสิบสอง ตัวที่สองก็คือเศษสิบสี่ส่วนสิบสองเสร็จแล้วนักเรียนเอาเลขเศษบวกเศษ แล้วส่วนเหมือนกันเอามาตัวหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าเศษเกิน ทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ ทำยังไง เอาสี่สิบเจ็ดซึ่งเป็นตัวเศษเนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ย เป็นตัวตั้งแล้วเอาสิบสองเป็นตัวหาร นักเรียนก็ได้เห็นไหมคำตอบมันเท่ากัน จะทำวิธีไหนก็ช่างเลข แล้วแต่นักเรียนจะถนัด ผลสุดท้ายคำตอบต้องออกมาเท่ากัน นี่คือความเอ่อความดีของการเรียนเลข โอเคนะ ถามไหม วันนี้เงียบดีมากเลย ครูยังเช็คชื่อไม่หมดเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเช็คตอนสุดท้ายอีกทีหนึ่ง ถามไหมตรงนี้ไม่ถามเราไปดูที่เศษส่วนแบบฝึกหัดหน้าสี่สิบสี่ครูจะช่วยทำตัวอย่างนี้คือข้อหนึ่งนะ ใกล้วันนัดแล้วนะนักเรียนครูอยากจะนัดเข้ามาส่งแล้วเพราะเลขมันเยอะ ต่อนะ ข้อสอง มีคนฟังครูเปล่าไม่รู้เนี่ย ครูช่วยแล้วนะ ยี่สิบเก้าคน ส่งเสียงให้ดูหน่อยเด็ก นักเรียนจะทำวิธีไหน ที่จริงตรงเนี้ยคิดครั้งที่สองตัวเนี้ยนักเรียน มีอีกวิธีหนึ่งนะที่ไม่ต้องหาคอรนอเนี่ยครูสอนไปแล้วที่เศษส่วนธรรมดา ถ้าคนไหนที่ไวอ่ะ เดี๋ยวมาดูข้อนี้แล้วค่อยว่ากัน ทำยังไง เอาจำนวนเต็ม จำนวนเต็มมาบวกกันหรือจะทำให้เป็นเศษเกิน อุ้ยเงียบเงียบเดี๋ยวให้ทำเองนะคุณจะไปเรื่องคูณแล้ว
เอา
เลือกเร็ว
เอาจำนวนเต็มบวกกัน
ฮะ เอาแบบไหน
แบบที่หนึ่งครับ
ตอนนี้ข้อคู่ใช่ไหม ข้อคู่เมื่อกี้ข้อแรก อยู่ในนี้แล้วนักเรียนเลือกเอาจะเอาแบบไหนข้อคู่ครูขอทำแบบ ใส่เกินก่อน เลขมันเยอะ เศษเกินนักเรียนจะเอาตัวนี้จำนวนเต็ม
เก้าคูณแปดบวกสอง
อ่า นักเรียนพยายามใส่เครื่องหมายให้ติดเป็นนิสัย เพราะว่าเวลานั้นนักเรียนจะได้จำได้ เวลาไปคิด เก้าแปด
เจ็ดสิบสอง
บวกสอง
เจ็ดสิบสี่
เลขมันเยอะระวังพลาด
ส่วนเก้า
คนอื่นหัดตอบด้วยนะลูก หกหก
สามสิบหก
บวกหนึ่ง
สามสิบเจ็ดส่วนหก
ทำไงต่อ
หาคอรนอของเก้าและหกครับ
หาคอรนอของเก้าแล้วหก เอาเก้า ดูนะคนที่เข้ามาเรียนใหม่อ่ะอย่าที่นั่ง การหาคอรนออ่ะคนที่เพิ่งเข้ามาเรียนใหม่อ่ะ ครู ครูทบทวนตลอดเลยนะ หาคอรนอ คู่กับขี้ครูใช้แม่สามก่อน
สามสองหก สามสามเก้า
ในกรณีเนี้ยถ้าคนดูเป็นอ่ะรู้แล้วว่าคอรนอเท่าไหร่ถูกไหม
สิ้นสุดแล้ว ครับ
เท่าไหร่ สามสามเก้าสามสอง
สิบแปดครับ
กรณีที่คนหาแล้วสิ้นสุดคอรนอไม่เป็นหารต่อไปเรื่อยๆจนกว่าตรงเนี้ยกลายเป็นหนึ่ง
หนึ่ง
อ่า คนเก่งทนเอาหน่อยนะลูกไม่ต้องทนหรอกรักเพื่อนหน่อยพูดผิดครู เห็นไหมบรรทัดสุดท้ายต้องเป็นหนึ่งหมด เสร็จแล้วเอาสอง คูณสาม
คูณสาม
อ่าช่วยเพื่อนหน่อยนะบางคนเพิ่งเข้ามาเรียนสดๆร้อนๆเลยเรียนไปได้สาจะสามเดือนแล้ว ก็ยังดีกว่าไม่เรียน เพราะนั้นเอามาคูณกันเสร็จปุ๊บคอรนอเท่าไหร่นะสิบแปด
แปด
เขียนคอรนอเท่ากับ ที่จริงนักเรียนน่าจะเขียนเองได้ อ่าดูนะ
คอรนอเท่ากับ
ช่วยแล้วนะ
แปด สิบแปด
คือสิบแปดลูก เสร็จแล้วยกมา เจ็ดสิบสี่เศษสิบสี่ส่วนเก้าทำเก้าให้เป็น
สิบแปด
อ่าคูณ
คูณสองทั้งเศษและส่วนครับ
อ่าโอเคคนที่พูดนั่นแหละทำแม่น รับรองเลขไม่พลาดหรอก ถ้าไม่พูดสิต้องมันตรง แต่แล้วเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกที่สั่งมาถ้าเป็นเครื่องหมายลบกดเป็นลบนี้ก็จะกลายเป็นลบ เสร็จแล้วเอาสามสิบเจ็ดมา เปลี่ยนหกเป็นสิบแปด
หกคูณสามครับ
อ่าหกคูณสาม ดูนะคนที่ไม่ได้อ่ะ เสร็จแล้ว
ก็คูณกัน
สี่สอง สองสี่
สี่สองแปด
เออ สองเจ็ด
แปด สิบสี่
อันนี้เลขมันเยอะ
ส่วน
ถ้าเลขเยอะปุ๊บ
สิบแปด
น่าจะจำนวนเต็มแต่ครูอยากให้เห็นสองวิธีอ่ะเจ็ดสาม
ยี่สิบเอ็ด
ลบสองสามสามเก้า
ใส่หนึ่งตัวสอง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ส่วนสิบแปด
อ่า สิบแปดเหมือนกันเอามาตัวหนึ่ง เอาร้อยสี่สิบแปดบวกร้อยสิบเอ็ดได้แปดหนึ่งเป็น
เก้า
สี่หนึ่งเป็น
ห้า
หนึ่งหนึ่ง
สอง สอง
อย่างเงี้ยเขาเรียกเลขมาก ถ้าเลขมากอย่างเงี้ยเราดูจากตรงนี้ปุ๊บ พยายามอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบทำให้เป็นเศษเกินให้ไปทำเอาจำนวนเต็ม แต่ครูทำให้ดูเดี๋ยวข้อต่อไปจะเป็นเอาจำนวนเต็มเสร็จแล้วใช่ไหม ใช่ปะ
ยังไม่เสร็จครับ ยังไม่เสร็จ
เอออย่างนี้เขาเรียกเศษอะไรเนี่ย
เสร็จเกิน
เออแล้วทำไงต่อ
ต้องทำเป็นจำนวนคละครับ
อ้าวใคร
โดยการสอง
ที่นั่งเรียนอยู่นักเรียน
โดยการเอาสองร้อย
เอาสองร้อยห้าสิบเก้าตั้งในเศษกระดาษของนักเรียน แล้วเอาสิบแปดหาร เอ๊ะครูไม่คิดให้ไวๆ ดูดิคิดดินั่งทำอะไร เรียน คิดไวๆเร็วเดี๋ยวช่วยได้น้อยข้อนะ แม่สิบแปด ครูบอกแล้วครูสอนสร้างสูตรคูณไปแล้วด้วย ถ้า ท่องไม่ได้ ให้สร้างอย่ามานั่งท่องอยู่ สิบแปดหนึ่งสิบแปด เด็กเก่งใช้วิธีคูณเอานะ
ได้แล้วครับ
ครูขาสิบสี่ได้หรือเปล่าคะ
ใจเย็น รอแป๊บสิ
สิบสี่
ครูกำลังสอนไอ้ที่ไม่ได้ไงลูกเพราะมีเพื่อนบางคนที่ไม่เคยเรียนเลยเข้ามา
สิบสี่สิบ แปด
ดูนะต้องสูตรคูณแบบบวกนะ อันเนี้ยเป็นครั้งที่สอง ถ้าต่อ เมื่อกี้เสือบอกว่าได้เท่าไหร่นะ เสือบอกตอบเท่าไหร่นะ เสือเงียบเลย ตรงเนี้ยเป็น
ตอบเป็นจำนวนคละเหรอครับ
ไม่ที่เอาสองร้อยห้าสิบเก้าตั้งอ่ะ ได้จำนวนเต็มเท่าไหร่
สิบสี่ครับ
หนึ่งสองสอง
ได้สิบสี่
ครูไม่มีกระดาษ คนที่เพิ่งเข้ามาดูนะเธออย่านั่งแบบไม่เอาอะไรนะ เอากระดาษทดเอามาตั้งไว้ข้างหน้าตัวเองอ่ะแล้วเขียนเข้าครูสอนการตั้งสูตรคูณการบวกแล้วนะ ตอนนี้กำลังหารยาวให้ดูอยู่นะ
หารยี่สิบห้าได้สิบแปดหนึ่ง
อ่า ดูนะคนที่พอไปได้แล้วทนกับเพื่อนหน่อย
ออก เหลือเจ็ด
อ่า
เจ็ด ดึงเก้า
นักเรียนดูนะ
สี่
ตรงที่ใช้ วิธีบวกบวกต่อข้อห้าสิบสี่ ยังไม่ได้ สิบสองหนึ่งสิบสองถูกไหม เจ็ดสิบสองเนี่ยคือ ครั้งที่สี่ ดูนะ ดีกว่าไปนั่งดูสุดคูณสร้างไปเรื่อยๆจะได้ขนาดเวลาไปนั่งสอบต้องเตรียมกระดาษเข้าไปได้สี่ครั้งเป็นสิบสอง ครูสอนสร้างไปแล้วนะอ่าทีนี้มาดู
ลบเก้าเหลือเจ็ด
อ่ามาดูนะ
ค่ะ
เวลานักเรียน หารเสร็จแล้วคำตอบที่นักเรียนหาได้คือเท่าไหร่ เอาเอาจำนวนเต็มอ่ะ นี่คือผลลัพธ์ที่นักเรียนหารจากสิบแปดได้ เวลาไปเขียน จำนวน มันคือสิบสี่เป็นจำนวนเต็ม อย่าพลาดนะหานักเรียนน่าจะเสียดายเวลาเราหารมาแล้วถึงขนาดเนี้ยแล้วมันตอบไม่ถูกมันเสียดายเศษมันก็เศษเนี่ย มันลบแล้วมันเหลือเศษเขาเรียกว่าเศษ มันก็คือเศษ ส่วนก็คือตัวหาร เห็นไหม เวลารีบทำหรือไม่รีบทำสังเกตดูว่าตัวส่วนตัวเนี้ยตัวเนี้ยต้องเหมือนกัน มีบางคนเอา เศษ ดูนะบางคนเอาตรงเนี้ย เนี่ยมาเขียนแบบเนี้ย โดยที่ไม่ได้หันกลับไปมองเลยอ่ะ ก็มีอีกนะที่ผิด ตัวที่นักเรียนจะสังเกตง่ายๆเลยคือตัวเนี้ย ตัวเศษข้างล่างเนี่ยเนี่ย ตัวส่วนนะ เพราะนั้นตอบแล้วนะ ข้อสองช่วยแล้วนะ เดี๋ยวตรงเนี้ย ถ้าไม่มีข้อหน้านี้ส่งครูคนละทีก่อนกลับบ้าน หมดเวลาอีกแล้ว โอเคนะ ไปดูข้อ
ครูจะให้เอาไปส่งเหรอครับ
เปล่า มี เปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน ทำไปเรื่อยๆก่อนมาไม่ได้ลูก นะเมาส์เป็นอะไรไม่รู้วันนี้ ไปดูข้อสาม สอนไปแล้วนะสามสิบสี่คนเข้ามาแล้วอ่ะไอในสามสิบสี่ที่เพิ่งเข้าเรียนตั้งแต่เดือน มิถุนาเพิ่งมาเข้าเรียนวันเนี้ย ทำความเข้าใจให้ไวๆ ดูนะขอลบก่อน ครูสอนเลขอ่ะครูสอนเลขแบบยากให้เป็นง่าย การสร้างสูตรคูณท่องไม่ได้อย่างน้อยต้องให้ได้ถึงแม่เก้า ถ้าท่องไม่ได้ ก็ไปสร้าง อย่าเพิ่งไปท้อกับมัน อ่ะมาดูต่อนะข้อสาม ข้อสามนักเรียน ยี่สิบสาม ช้าตรงเนี้ย เศษหนึ่งส่วน สิบครูช่วยทำแล้วนะครูขอเน้นนะว่าครูช่วยทำแล้วนะ เดี๋ยวเครื่องหมายบวกเนี่ย ครูสอนบวกให้เวลาไปลบเนี่ยมันวิธีการเดียวกัน แต่เปลี่ยนเครื่องหมายเท่านั้น โอ้พอใช้วิธีนี้ครูอยากจะกลับไปที่ลบเพราะลบจะมีตัวปัญหาตรงเครื่องหมาย ทำอีกข้อนึงก่อน มาดูนะ ทำแบบอีกแบบหนึ่งเอาจำนวนเต็ม มาทำอะไรกัน เงียบ
มาบวกกัน
เออได้เสือคนเดียวเนี่ย ไม่ได้ว่าชมเสือนะถ้าทุกคนตอบอย่างเนี้ยนักเรียนรู้ไหมว่า มันจะดีกับนักเรียนเองเนี่ยกระดาษครูไม่พอไม่ อ่าพอได้ปุ๊บ เอาบวกกันได้เท่าไหร่ข้างหน้า
ห้าสิบแปดครับ
ห้าสิบแปด ขอล้ำเขตนะ เสร็จแล้ว กระโดดไปขั้นหนึ่งหาคอรนอก่อนใช่ไหม คอรนอเท่าไหร่
สามสิบครับ
ตอบเสร็จเลย ที่นั่งฟังรู้ไหมคอรนอหาไงอ่ะ สามสิบห้าคนสามสี่ คอรนอหาไงเอาสิบ นักเรียนรู้นะคนที่เพิ่งเข้า เอาสิบกับสิบห้าไปหาคอรนอ ศูนย์กับห้าห้า อย่าคิดเยอะ เพราะครูหัดให้มองแล้ว ถ้าหาดูว่ามันจบไม่เป็น ก็ทำให้มันเป็นหนึ่งไปแต่ครูดูจบเป็นนักเรียนดูเป็นนะเอาห้าคูณสองเป็นสิบสามคูณสิบเป็น เป็นสามสิบคอรนอคือสามสิบ เสร็จแล้วเอาห้ายี่สิบสามบวกสามห้าเป็นห้าสิบแปดแล้วนักเรียนเอาเศษหนึ่งส่วนสิบ มาเปลี่ยนสิบให้เป็นสามสิบโดยการหาตัวมาคูณทั้งเศษและส่วนคูณด้วย สิบคูณอะไรได้สามสิบ ถ้าเรียนอยู่ในห้องนะไม่ตอบว่าครูออกจากห้องเลยนะครูให้ตอบเองเลยนะ
สิบ สามครับ
คะ
สิบคูณสาม
อ่าสิบ
สิบคูณสาม
สามอ่าคูณทั้งเศษและ ส่วนดูให้ดีๆนะสังเกตดีๆนะระวังครูผิดนะ
ส่วน
อย่าไว้ใจ แล้วดึงเศษหนึ่งส่วนสิบห้าลงมาเปลี่ยนสิบห้าให้เป็นสามสิบคูณ คูณ
สอง
อ่า
สอง
อ่าตอบลูกตอบมันจะได้เข้าสมอง คูณทั้งเศษและส่วน
ส่วน
อ่า หัดไว้เผื่อโควิดหยุดละจะได้รู้นิสัยครูว่าต้องพูด ดึงห้าแปดมาห้ามหายไปไหน กับเครื่องหมาย
บวก
บวก หนึ่งคูณสามได้
สาม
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 นั่งเนี่ยมาทำไมเนี่ยนั่งแล้วไม่เรียนเนี่ย สิบคูณสาม สามสิบ
สามสิบ
บวก เดี๋ยวการพลาดใส่เครื่องหมายกลับไปก่อน หนึ่งคูณ
สองได้สอง
สองอ่าโอเค
ส่วนสามสิบ
อ่า
ส่วนสามสิบ
หนึ่งห้าสิบแปดมา
ต่อไปก็เอาสามบวกกับสอง
น่าจะ อ่า บวกกันออกมาได้
เท่ากับ ห้าส่วนเศษห้าส่วนสามสิบ
เศษห้าส่วนสามสิบ เรามามองเศษห้าส่วนสามสิบ
ยังไม่ต่ำครับยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ
อ่อน สามยัง
ยังครับ
ยังมันลงท้ายด้วยห้ากับศูนย์เออ
ใช้แม่ห้า
ครูบอกแล้วมองให้เป็นเก่งมาก
เอาเป็น
นักเรียนก็เอาห้าหาร
หนึ่ง
ถ้าใช้แบบโบราณมันไม่ได้โบราณเราเป็นกระบวนการปุ๊บนักเรียนต้องแสดงแบบนี้อุ้ย
หนึ่ง
เนี่ยนักเรียนต้องเขียนแบบนี้ ดูไว้นะมันจะมีหลายแบบนะ
ผมสี่
ตรงนี้เป็นกระบวนการเวลาเขาโจทย์ถามเรื่องของกระบวนการอะนักเรียนต้องบอกเขาได้นะว่าตรงนี้คือทำแบบไหนเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่เน้นกระบวนการเราตัดเลยเนี่ยเราตัดขีดแบบเนี้ยได้เท่าไหร่
ครับ เศษหนึ่งส่วนหกครับ
เศษหนึ่งส่วน
ต่ำแล้ว
ตามแล้ว ตอบ
ก็เอามารวม
เอาเครื่องหมายบวกออกอีกบรรทัดในเจ็ดเอ้โทษห้าสิบแปด
เป็น ห้าสิบแปดเศษหนึ่งส่วนหกครับ
ส่วนหก ได้ละ ทีนี้ข้ออื่นวิธีคิดเหมือนกัน เพียงแต่เปลี่ยนตัวเลขนักเรียนลองไปดูโจทย์ หน้าสี่สิบเจ็ด หน้าสี่สิบเจ็ดเรื่องจำนวนคะ ไปเน้นเครื่องหมายลบหน่อยเครื่องหมายลบเป็นจุดบอดของนักเรียนคือเรื่องของการที่พลาด พลาดตรงเครื่องหมายลบอ่ะถ้าได้แล้วก็มันก็ไม่มีปัญหาบวกไม่มีจุดที่จะเสียหายอะไรเลยคิดไปเรื่อยๆกรณีที่นักเรียนทำแล้วมันไม่ถูก เป็นเพราะนักเรียนพลาดตรงคำนวณ ปีที่แล้วก็พลาดตรงคำนวณ นี่คือจุดอ่อนของนักเรียนนะ อ่ะทีนี้มาดูนะ เปิดยัง ครูช่วยทำแล้วนะเปิดยัง
นะครับ
อ่ะมาดู ข้อหนึ่งทำยัง เคยทำให้แล้วใช่ปะทำยัง ตอบดิ ให้ทำข้อไหนก่อนดีกว่า มีทั้งหมดหกข้ออยู่ที่หน้าสี่สิบแปด เลือกเร็ว ให้ครูทำข้อไหน
ข้อหกครับ
ข้อหกเหรอ อ่ามาดู
ข้อหกครับ
อ่ามา ดูนะ สามสิบห้าเศษเก้า ครูสั่งงานไปวันศุกร์เห็นไหมให้ทำเอง มีคนทำไหม ไม่มี เสือทำเสร็จไหม
เสร็จแล้วครับ
เก่งมาก มีใครเสร็จไหม นอกจากเสือ ครูว่าพิเศษ
ชัยวัฒน์ครับ ชัยวัฒน์เสร็จแล้วครับ
เก่งมาก แล้วใครอีก
เสร็จแต่ยังไม่ถูกครับ
เออ ไม่ถูกก็แก้เอา เราเป็นนักเรียนอะไล่รับคำสั่งปุ๊บ ทำผิดถูกทำก่อน แล้วเราไปดูซิว่าเราผิดตรงไหน มีสองคนเองเหรอที่ทำอ่ะครูว่าวิสิตไม่ได้ทำหรอ ทำวิธีไหน ถ้าตัวเลขเยอะให้ใช้วิธี เอาจำนวนเต็ม ไปบวกกัน อย่างเงี้ยตัวเลขเยอะเดี๋ยวพลาด อย่าอย่าใช้วิธีทำเป็นเศษเกิน เพราะตัวเลขมันเยอะ จำไว้นะ มองให้เป็นนะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือก ถ้าเป็นเด็กรุ่นสมัยโบราณรุ่นครูน่ะ เขาจะทำเป็นในเศษเกินเลย เขาไม่มานั่งคิดอะไรเยอะ แล้วก็คูณไขว้ ดูนะ ดูนะ เชื่อมด้วยลบใช่ไหม ใช่ป